อื้อฮือ
สีเมื่อกี้กลุ่มเมื่อกี้คือกลุ่มของต้นใบแก้ว
อืม
อันนี้คือต้นปกติ
เบอร์
บางทีอ่ะเราเราก็ต้องวัดกันที่ลำไยคุณภาพแบบเนี้ย
อืม
เราอยากได้ของที่มันน้ำหนักดีก็ต้องมาจากการสร้างเปลือกที่ดี
จ้ะ จ้ะ
นะครับการดูแลเชื้อราที่เหมาะสมนะครับไม่ให้มีจุกดำเลยมันก็จะได้ไปได้ดีแล้วก็มันจะได้มาซึ่งวันเก็บที่มีความสุข
อืม จ้ะ
นะครับนี่ฮะนี่ก็หนักอยู่นะ
หนัก ๆ
ปุ๋ยทางดินน้องแจ้ก็ไม่ได้หว่านบ่อยนะน่าจะราวๆไม่น่าจะเกิน สามถึงสี่ ครั้งเพราะว่าเนื่องจากพื้นที่ของน้องแจ้เป็นพื้นที่แฉะตรงเนี้ยนะครับมันจะคือน้ำมันไหลตลอด
จ้ะ
ถ้าหว่านตอนฝนไม่ได้เลยต้องหว่านตอนแล้งๆแล้วบางบางทีก็จังหวะหว่านก็ฝนตกตลอดนะครับอันนี้แต่เรื่องที่มาคือน้องแจ้ฉีดยาได้เนียนมาก
โอ้โฮ อื้อฮือน่ากินจริงๆ ค่ะ
นะครับได้เนียน
อือฮึ ใหญ่เหลือเกิน ลูกใหญ่ เรามีหน้าที่ทำลำไยให้ดี
นี่ ลูกใหญ่ไหม
ใช่
ลูกใหญ่นี่นะฮะ
โอ้โฮ เนี่ยค่ะ
นนวันนี้มาดูลำไยสวนน้องนะน้องแจ้ฮะถ่ายทุกปีได้ดีทุกปีนะฮะน้องแล้วก็ดูขนาดครับขนาดกับลำไยที่น่าจะได้อายุพอดีเลยครับ
อืม
เหมือนเดิมฮะก็นี่ก็เบอร์ใหญ่หน่อย
ลูกใหญ่ เหมือนเดิม
ซึ่งตอนนี้ก็ปกติแล้วลำไยก็จะมีปัญหากันเยอะเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลง
เจ้าของสวน จ้ะ
แต่สูตรเราก็ยังอยู่คงสภาพได้ดีอยู่ฮะใช่
อันนี้ไม่มีปัญหาเนาะ สียังสวยอยู่ นี่นะคะ เบอร์เพชรเหมือนกัน
อันนี้ก็ใหญ่เนอะดูดิ
หือ จ้ะ
อันนี้จากจากต้นที่มันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะ
จ้ะ
นะครับเพราะเห็นคนเก็บเขาบอกว่าน่าจะเป็นต้นที่มันเป็นตรงใบแก้วด้วย
จ้ะ
นะครับเดี๋ยวเราไปดูหลายๆกลุ่มกัน
นี่ค่ะกำลังทำ ไปตรงนี้
อืม
เข้ากี่คันแล้วเนี่ย
เมื่อคืนเข้าเมื่อวานเข้ามาตอนบ่ายแล้ว
อ๋อ
ใช่เข้ามาตอนบ่ายแล้ว
อันนี้บนต้นอะ บนต้น ให้ดูบนต้นนะคะ
คืออายุลำไยอ่ะถ้าทิ้งให้หกเดือนยี่สิบกว่าวันอ่ะมันจะเป็นประมาณเนี้ย
จ้ะ
พอน้องแจ้เขาทำสารประมาณวันวันเดียวกับเราอ่ะ
อ๋อ
แต่ของเราเก็บไปนานละน้องแจ้เพิ่งเพิ่งจะเก็บเพราะว่าเรื่องคิวเองเรื่อง
อ๋อ ไหนเทียบกับนาฬิกาหน่อยสิ
เรื่องอะไรหลายๆอย่างเองฮะ
ค่ะ
นี่ฮะแล้วก็เรื่องการให้น้ำการดีไซน์หลายๆอย่างสีสันสวยงาม
อื้อฮือ อย่าบอกนะว่าของเขาใหญ่กว่าเราอะ
อืม
<chuckles>
มันก็ใหญ่อยู่นะเนี่ย
เขา ของเขาจะใหญ่กว่าเราเสียแล้วมั้งเนี่ย <chuckles> เหรอ
เนี่ย อันนี้ใหญ่กว่าจริงอันนี้ใหญ่กว่าเพราะว่า
เบอร์เพชรนะคะ
ทำสารวันเดียวกันแต่เก็บทีหลัง
โอ้โฮ ใหญ่มากน่ากินมากอืม
การเก็บทีหลังอ่ะการเก็บช้าเก็บเร็วอ่ะขึ้นอยู่กับอันนี้ด้วยนะนุชจังหวะกับคนเก็บแล้วก็อะไรหลายๆอย่างหลายๆอย่างนะพอลง
ขึ้นอยู่กับ อื้อฮือจังหวะตลาดใช่ไหม
ใช่จังหวะลงก่อนว่าง
จังหวะตลาดจังหวะของ
จังหวะ
หลาย ๆ อย่าง
คนคนว่างคิวว่างด้วย
แล้วแต่ดวงเลยหนูว่านะเรื่องการเก็บ
ใช่
เรื่องการขายนี่คือแล้วแต่ดวงเลยนะคะ
เนี่ยดูอันนี้ก็ได้นุช
เฮงไม่เฮง
นี่นี่นี่
อาไม่เป็นไร เราก็ต้องทำใจนะคะ
นะดูลูกใหญ่
เรามีหน้าที่ทำลำไยให้ดีใช่
นี่ ลูกใหญ่ไหม ลูกใหญ่นี่นะฮะ
โอ้โฮ เนี่ยค่ะ
นน
สวย
คือตอนนี้เขาเขาตั้งเต็นท์อยู่ที่เดิมไงนุช
แล้วใบ ใบน้องเขาก็เขียวดีจังเลยเนาะ
ใช่
ซึ่งใบเขียว
คือแปลงเนี่ยอยู่ริมถนน
อา
มองเห็นกันอยู่แล้วฮะ
อา ถ่ายให้ดูทุกปีนะคะ
ใช่
มองมาจากถนนไกล ๆ ตอนเขาอยู่บนลูกนี่คือเหลืองมากอร่ามาก
ใช่ครับ
ใหญ่มาก
แล้วก็เห็นเป็นเป็นสั้นอยู่ทุกปีอยู่แล้ว
ค่ะ
ไปดูกลุ่มอื่นกัน
สวยจริง
คือที่ไม่เห็นบนต้นคือเขาเก็บตั้งแต่เมื่อวานนะครับได้ข่าวว่าเมื่อวานมา
เก็บไปแล้ว ค่ะ
น้าบอกน้าบอกเมื่อวานมากี่กี่โมงนะ
สามโมงครึ่งค่ะสามโมงครึ่ง
สามโมงครึ่ง
ค่ะ สามโมงครึ่ง
สามโมงเย็นนะแต่ก็เก็บเสร็จสามทุ่มก็ได้ไปตั้งสี่เที่ยว
สามโมงเย็น อืม สี่เที่ยวก็ตั้ง
สิบกว่าตัน
สิบ กว่าตันเนาะ เก็บไว
นี่
เก็บเก่งมาก
อันนี้เออมาดูสีนี้ก่อนมาดูมาดู
ลำไยดีด้วยแหละเนาะ พอลำไยดีก็จ้วงเอา ๆ ก็
นี่ขอดูสีเขาดิ
อา เก็บง่ายไซซ์ง่าย
ขอดูสีแป๊บนึง นี่ฮะ
โอ้โฮ
สีเมื่อกี้ กลุ่มเมื่อกี้คือกลุ่มของต้นใบแก้ว
อืม
อันนี้คือต้นปกติ
ค่ะ
สีจะเหมือนเราเลยไหมฮะ
ค่ะ
ยาเชื้อราเหมือนกันทุกอย่างสเต็ปเดียวกันนะครับ
เนียนมาก
แล้วที่สำคัญคือแปลงนี้ก็เป็นน้ำบาดาลใช่ไหมนะ แปลงนี้ใช้น้ำบาดาลครับบางคนบอกน้ำบาดาลสีจะไม่สวยดูเอาแล้วกันฮะ
ค่ะ เออ เรามี Get Green นะ
เขาปิดก่อน อ่า
ปรับสภาพน้ำ
ครับ เขาทำไวมากเลยดูดิ
ไม่ต้องกลัว
นู่นก็สวยนะในกองนู่นนะเห็นไหม นั่งทำได้หลายตะกร้าละ
น้องแจ้ก็ถามกันทุก ทุก ทุกครั้งที่พ่นยาเนาะ
คือยาเชื้อราน้องแจ้มาเอาที่ร้านเราตลอดฮะ
ใช่
ฆ่าแมลงเชื้อรา
ค่ะ
ปัญหาของน้องแจ้ในปีก่อนๆในตอนแรกๆคือเรื่องเพี้ยจุกดำแต่ตอนเนี้ยเรื่องเพี้ยจุกดำมันหมดไปแล้วหมดแล้วใช่
ค่ะ ไม่มีเลย น้าเจี๊ยบบอกหายหมดแล้ว <chuckles> ค่ะ โอ้โฮ สู้แสงน่าดูเลย
ลูก นี่ฮะ จะเป็นขนาดเบอร์
เนี่ยค่ะ เนียนเลย
ใหญ่ดูร่องรอยที่นุชนี่เก็บไปแล้วนะเอ้ยนี่ดูกิ่งดูกิ่ง
ค่ะ ฮะ
การแต่งกิ่งที่ดีครับต้องประมาณนี้ฮะเหลือแต่กิ่งหลักๆเห็นไหม
กิ่งหลัก ๆ กิ่งหลัก
ใช่
ๆ อย่างงี้เนาะ
บางคนบอกว่าอยากทำลำไยคุณภาพแต่มาจากการที่หวงกิ่ง
กิ่งฝอยเยอะไปหมดอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นลูกจะใหญ่ไม่ใหญ่ในนุชดูส่งน้ำเลี้ยงดิกิ่งเท่านี้
ค่ะ
แล้วก็แยกไปเนี่ยปลายยอดนี่ดูดิไล่ไปปลายยอดมีแค่ไม่กี่กิ่งเห็นไหม
ค่ะ
แต่บางคนเนี่ยบางสวนน่ะเลือกที่จะกิ่งฝอยเยอะ
กิ่งฝอยเยอะ
พอกิ่งฝอยเยอะกำลังก็น้อยเหมือนท่อน้ำเลี้ยงอะครับ แล้วดูเก็บไปแล้ว ใบเขียวตึ๊บ
ใบเขียวตึ๊บเลย
ปีนี้แปลงนี้ใส่เทอร์โบแม็กด้วย
อ๋อปีเนี้ยเนาะ
เทอร์โบแม็กมันก็เลยน้ำหนักดีไปดูที่กองพวกกอง
<unintelligible>
เดินดีๆนะครับ
โอ้ ยังอยู่บนต้น
อยู่บนต้นนะ
ฮึบ อืม งามเลย
อืม ในตะกร้าดินกเบลอเลย
โห ลูกใหญ่มากเลยนะ
ใช่ อืม
น่าจะใหญ่กว่าเรานะปุ้ย
ใหญ่ใหญ่กว่า
น่าจะใหญ่กว่าเราละ ใหญ่กว่าเราละ <laughs> โอ้โหใหญ่จริง
ใหญ่กว่าละ ใหญ่กว่าละ
ใหญ่ขึ้นทุกปีอะ แล้วก็อยากจะรู้นะว่าถ้าใคร
มันจะใหญ่สุดแค่ไหนวะ
ทำใหญ่กว่านี้มันจะลูกแค่ไหน
ลองกินสักลูกกัน ใหญ่ๆกินสักลูกกันนี้อ่ะ นี่
น่าไปประกวดเนาะ
อืม
ประกวดลำไย
น้ากินลำไยยัง
ใหญ่ใหญ่ อืม อย่างเงี้ยเนาะ เรียกว่าลำไยคุณภาพได้อย่างเต็มปากเลยเนาะ
อืม อร่อยจริง ไปดู
ทำแล้วมันได้เนื้อไงคะ ได้น้ำหนัก
ใช่
ได้เนื้อได้น้ำหนัก
ไปดูกลุ่มอื่นต่อ
ได้คุณภาพ ส่วนน้องแจ้นี่คือเขาแต่งกิ่ง
เฮ้ย
เหลือไว้แต่กิ่งหลักๆ พอเก็บแล้ว คนแต่งมาบอกว่า แล้วจะแต่งยังไงดี <laughs> มันเหลือแต่กิ่งหลักๆนะคะ ก็เลยเดี๋ยวทำยอดหนึ่งก่อนเนาะ แล้วค่อยแต่ง ชาตรีไม่สบายนะคะวันนี้ หายไวๆนะคะ แกทำงานหนักนะคะ พักผ่อนน้อย กิจกรรมเยอะ <laughs> เลยไม่สบาย
เนี่ยไปเด็ดลูกลูกมาเอามามาเล่นๆของเอาไปกินฝากแม่
ฮะ
ดูดิ
แล้วไม่สบายแล้วได้กินลำไยไหมเมื่อกี้
กินไปแล้วครับสามเม็ด
อ้าว <laughs> สวย โอ้โห ดูบนต้น อย่างงามเลยนะคะ อันนี้ก็ทำสารโดยการพ่นสารทางใบ
สี่ครั้งไม่ลงดินมาสามสี่ปีแล้วฮะ
อย่างสี่ครั้งไม่ลงดินเหมือนกัน สูตรเดียวกันกับเรานั่นแหละ
มุมเนี้ยเคยถ่ายบ่อยอยู่หรอกเคยเคย
ค่ะ เคยมานั่งสัมภาษณ์กันตรงนี้นะคะ
ก็เห็นเห็นกันอยู่ฮะ
นู่นเขา
ได้ได้ทุกปีอ่ะ
ได้ทุกปีเนาะ
ได้ทุกปีเลย
จ้า ได้ทุกปีจ้าบอกได้ทุกปีเลย
ค่ะ
แล้วก็มันก็มีความสุขวันเก็บเลยนะ
อืม
แล้วมันเป็นขั้นเป็นตอนไงคะนะเนาะ
อืม
เราไม่ต้องกังวลว่า
เราไม่ต้องกังวลเรื่องลงเรื่องอะไรเลยเนี่ย่
ใช ของเราดีเรื่องลงก็ไม่ต้องกังวล
นี่เขาดกมาสี่ปีแล้วมั้งนะ
สี่ปีเลยค่ะไม่มีเลยปีไหนที่จะว่าบอดน่ะ
อืม เออ
เออได้อย่างนี้ตลอดเลยอ่ะ
เขาได้ดีจริง
จ้า
แต่แล้วแล้วก็คือน้องเขาเลือกที่แบบพอต้นเหยียดก็ตัดต้นเหยียดก็ตัด นู่นนู่นมองเข้าไปข้างในนู่นนู่นนู่นยังไม่ได้เก็บไปนู่น
จ้ะ โห
ดูไหมไปดูไหม
อืม
นู่น
แบบเนี้ยเนาะ อืม
เราไปดูเราไปดูดิ
ดี ออกดีติดดี
ไม่ต้องกินข้าวแล้วมันกินลำไยเนี่ย
<laughs> นี่ค่ะ ระยะเวลาพอดี
เนี่ยฮะเขามองอยู่ใบก็จะน้อยๆนะ
ค่ะ ใบน้อยแต่ก็เลี้ยงไหวเนาะ
ครับใช่
ใช่ เลี้ยงไหว
ไปดูที่ตะกร้าดีกว่าปะ
ก็ไม่ได้แบบช่อยาวใหญ่หรือยาวเกิน
ใช่ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนเกือบเกือบใบแก้วนะ
อันนี้กึ่งใบแก้วนะคะ ตรงนี้กึ่งใบแก้ว
ใช่แต่มันก็ แต่มันก็เริ่มเริ่มมีแตกบ้างนิดหน่อย
ใช่
แต่ถามว่ามันก็
ด้วยระยะเวลา
ที่เหลือมันอยู่อีกเยอะ
จ้ะ เก็บอยู่
กว่าที่จะได้มาแบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ ยากเกินไปนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ง่ายนะฮะเพราะฉะนั้นการวางแผนที่ดีมีผลกับการทำลำไยคุณภาพแน่นอนนะครับ รีบตัดสินใจแล้วก็อย่ารอช้านะครับหนึ่งปีมันไวมาก แต่มันจะช้ามากสำหรับลำไยที่มันไม่ออกแล้วมันไม่สำเร็จ เราจะมองดูคนอื่นสำเร็จเนี่ยมันจะ ทรมานจิตใจเพราะเราเคยเป็นมาก่อน เราก็ไม่อยากให้ทุกท่านนะครับ
ใช่ใช่
มีความรู้สึกแย่ๆกับการทำลำไยจนคิดจะ โค่นลำไยทิ้งแบบนั้นเสียดายนะครับ
จ้ะ
ก็อยากให้ทุกท่านลองตัดสินใจสักปี บางคนก็หลายปีแล้วก็ไม่ได้ผลผลิตมาก็ถือว่า ปีหน้าแล้วกันครับมาเริ่มต้นกับเรา ผมมั่นใจว่าผมทำให้ทุกท่านประสบความสำเร็จได้ ไปก่อนครับ
โอ้